เรียมหรือทนแล้วนั้น ขวัญของเรียม หวนคิดคิดแล้วคมคืน ฝืนใจเจียมเคยโรงเรียมเลียบฝั่งมาแต่ครั้งยังจำ สวัสดีครับ <laughs> ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ก็ไม่ถ่ายไม่ได้อัดให้เพื่อนๆดูนานแล้วนะครับ <laughs> ก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับ ไม่ได้หายไปไหนนะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่กทมนะครับ เดี๋ยวก็กลับชลบุรีแล้วครับ ก็คิดถึงเพื่อนๆนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ว่างจริงๆ เดี๋ยวผมร้องให้เต็มๆเพลงเลยนะครับ พอดีเพิ่งไปดูแผลเก่ามาด้วย <laughs> หนังซึ้งจริงๆครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีนะครับ